ไอเนี่ยมันจะมี
เจอแล้ว
บอกว่ามันบอกว่าอยู่ตรงศาลที่เป็นสีน้ำเงินน่ะแล้วมี ก็มีตายายใช่ไหม บอกว่า อะไรวะงงเดี๋ยวมาตา บอกว่า อยู่ข้างนอกคืออะไรวะตาอยู่ข้างนอกมันคับแคบ
อ่ะ
มันคับแคบไป
นก
ให้ไปหาศาลสีน้ำเงิน
ศาลสีน้ำเงินเหรอ
ช่วยผมหาศาลสีน้ำเงินหน่อย
อยู่ฝั่งนู้นไอ้ตรงทางเข้ามามันจะมีศาลเล็กๆตรงทางเข้าแถวนี้มันจะมีศาล
ก็บอกว่าอยู่ใกล้ๆบริเวณ
แถวนี้เหรอ
อุโบสถอ่ะ มีใครเจอศาลสีน้ำเงินไหมครับ บอกว่ามี
ศาลสีน้ำเงิน
เลื่อนได้ เลื่อนได้
ไหนครับไหนครับอ๋อมีคนเจอพี่บีเขาเจอแล้ว
เจอปะ
นั่นไง
อ๋อแต่เราต้องออกทางนี้แหละ
โอเค บอกว่าปู่อะไรอยู่ข้างนอก มัน แคบแค่อ๋อ
นี่ไงปู่อยู่ข้างนอก
ถ้ามันไปอยู่ข้างนอกอ่ะ
ข้างในใส่ไม่ได้ป่ะครับใหญ่
ใช่เข้าประตูไม่ได้
ใช่ไหม
เออว่ะ
มันปูมือได้ ต้องตะแคงเข้าครับเข้าตรงๆไม่ได้
ทำไมมันต้องใครทำวะงงไม่เข้าใจ ก็เข้าได้นะได้นะได้
ต้องเอามืออีกมือนึงไปรับข้างในอ่ะ มือเตากล้วยไว้
เดี๋ยว
มา
เข้าได้ไหมเนี่ย เออว่ะไม่ได้จริงๆด้วย แปล ใครซื้อมาไม่ดูขนาดเลย ทำไงอะไว้นอกเหมือนเดิม
ไม่แล้วเขาบอกว่าอยู่ข้างนอกแล้วทำไมอะฮะ เขาอยากอยู่ข้างใน
บอกอยู่ข้างนอกแล้วก็อ๋ออึดอัด จะไม่อึดอัดได้ไงอะ เข้าไม่ได้อะโทษทีนะ ขออนุญาตเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ หรือจะลอง ที
อืม
ไม่ได้ว่ะตะแคงก็ไม่ได้อะ ไม่ได้ฐานใหญ่ไป
ใช่มันใหญ่ไปหน่อยนึงอ่ะ
ใครซื้อมาไม่ดูเลย โอ้เพราะว่าวางตรงนี้ก็วางไม่ได้เนี่ย คือมัน
อ๋ออันนี้เขาก็อึดอัดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่มันเหมือนคล่อมอยู่ไง
เอาแล้วเมื่อกี้ตะแคงไม่เข้า
ไม่เข้าลองนี่ ไม่เข้าอ่ะ
โจจัดโจจัด
อ่ะลอง
ซ้อมรีโนเวทไปก่อน
ซ้อมเรโนเวท โอเคมีทางอื่นให้เข้าไหม
ไม่มีครับประตูอื่นเล็กหมดเลย
อันนี้ใหญ่สุดแล้วเนาะ ไม่เข้าเนาะ
เดี๋ยวนะ
ได้ปะ
ฮะ ชึบ
ใครเอาศาลอะไรมาตั้งตรงนี้วะเนี่ย
เปิดประทุนมันเปิดได้อะครับ
เปิดบนนี้ใช่ไหม
ได้ไหมครับ
มันเปิดไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้มันเชื่อมไว้
ปู่จะยอมลดฐานหน่อยไหมอะ ไม่ใช่กวนนะแต่จะได้ไหม
โอ้ ไม่ได้อ่ะช่างเถอะ
โอเค
เดี๋ยวอาจจะไป
หาวิธี
บอกกราบเรียนท่านแล้วจะทำอะไรก็ทำไม่ทำก็ไม่เป็นไร อ้าว